ที่ไหนกันที่ไหน ทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ ว่าใจโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากนักให้ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาและทราบความใน จะทำได้ยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นจะตื่นเต้นและเห็นแต่เธอ ทำดีลูกเลิกเมื่อยังเคยโอ้ยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้าน นาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนร้องร้องจากลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ ก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เธอ ทำตีลูกเธอผมเมอยังเคยโถยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ ใจเธอร่วมชายคาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องจากฉันลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่าอะไรนะ วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเนี่ยเกือบตายเลย ขอบคุณครับ ได้เลยครับ ครับ ครับขอบคุณครับ นะต้องขอบคุณอาจารย์มือกลองด้วยพยักหน้าช่วยกันนะ ขอบคุณ มีอาจารย์ช่วยเหลือกันนะ ขอบคุณครับดื่มน้ำสักนิดหนึ่ง
แมงสองร้อยสมัยอะแชมป์มาเราติดตามมันมา
มาตั้งแต่กี่โมงจ๊ะ แม่มาแต่เมื่อวานแล้วโอ้ไม่ไม่รีบเลยเนาะ อะไรนะ
ตีห้าหกสิบ
แม่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดนะ อะไรนะ
ตีห้าหกสิบ
ตีห้าหกสิบ อันนั้นนอนไม่หลับพระจ๊ะหรือไง
รอลูกชาย
นะ รอลูกชายแม่เขารอตั้งสองทุ่ม ตื่นตั้งตีห้าเลยรู้ว่าแม่นอนไม่หลับตื่นเต้น
ตื่นเต้นว่าลูกจะมา
ตื่นเต้นว่าลูกจะมา อะไรนะแม่อะไรนะ นอนไม่หลับคืนนี้เจอหนูแล้วนอนไม่หลับแล้ว คิดถึง นอนไม่หลับเลยเหรอมันเป็นยังไงการเป็นยังไงบอกดิ ดื่มกาแฟไหมดื่มกาแฟบ้างก่อนนอน
เพราะว่ารักลูก
รักรักมากนอนไม่หลับ ไม่เป็นของจองเท่าไหร่ นะ อะไรนะ อะไรนะจ๊ะ มาช้าแต่มานะโอ้โหใส่เสื้ออะไรเสือดาวมาเลย ขอบคุณครับ
ยังไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึง
แม่บอกหล่นแล้วแม่บอกหล่นแล้ว แม่ฝันว่าแม่นอนไม่หลับตื่นมาก็เลยเพลียเพลียเนาะโอ้โหน่าสงสาร มาใส่ก่อนใส่ก่อน
อันนี้ก็ลูกไล่ออกจากบ้านเลยนะบ้านช่องไม่กลับ
ลูกไล่จากบ้านเลยบ้านต้องไม่กลับ
สุพรรณสุพรรณไม่กลับไม่กลับแล้ว
โอ้ยน่าสงสารแม่เพราะว่าอะไรตามไรอัน
ใช่ใช่
ลูกเลยไล่จากบ้านเลย
ใช่
ลูกก็รู้ว่าลูกรัก
ลูกผัวตัดปล่อยหมดแล้ว
โอเคอะไรนะ
ลูกอยากไล่มานานแล้ว
ลูกอยากไล่มานานแล้วอ๋อก็เลยอ้างว่าเปลี่ยนอ้างก็เลยไล่เลยโอ้โห อะไรนะ นิ้วก้อยข้างซ้าย ของผอ
มันโจ
ผอ ผอไม่เดินมาเหรอครับ วันนี้ปวดขาเหรอครับ ปวดขาแทนแม่อ้อยเหรอ
กลัวกลัวโดนกลัวโดนเช็คชื่อ
มา ต่อเลยครับ